โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยผมเอ atclover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเฉลย Easter Egg map Zeno Piece นะครับผมนะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เซตทำ Cid beta อย่างนี้เท่ๆเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้ว เฮ้ยยาเป็นไง มีโอกาสนะที่คุณได้ของทำ Cid beta Easter egg นี้นะครับผมนะอ่าก็อย่างแรกนะตอนนี้ผมอยู่กับเอ่อผู้สร้างเกมอย่างคุณไบร์ทนะอุ้ยอยู่กับผู้สร้างแล้วเป็นไงโคตรเฟี้ยวเป็นไงเป็นไงโคตรเฟี้ยวเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่านะก็ Easter egg นะอยู่ตรงโคมไฟตรงนี้นะผมนะอ่ะให้ทุกคนนะผมเออเอาเมาส์นะผมไว้มาไว้ตรงนี้อ่ะอ่า Easter egg อยู่ตรงนี้นะทุกคนทุกคนทุกคนกดไปเนี่ยจะมีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คุณจะได้ของทำ Cid beta แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะอันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้ขอ ห้าสิบ ไลค์ใครไม่ได้กดไลค์นะขอให้กด Easter egg แล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย